ชื่อพี่ปารัตดาพรหมแก้ว พี่ปาป่วยเป็นโรค SLE มาตั้งแต่อายุได้ 34 ปี และคุณหมอบอกว่าโรคนี้ยังไม่มียาที่จะรักษาให้หายขาดได้ ต้องใช้ยาเพรดนิโซโลนในการควบคุมอาการของโรค และจะต้องทานยาเพรดนิโซโลนไปตลอดชีวิต การทานยาเพรดนิโซโลนถ้าอาการของโรคนี้มันเกิดรุนแรง คุณหมอก็จะให้ยาในปริมาณที่มากขึ้น แต่ถ้าอาการสงบนะคะ อาการสงบคุณหมอก็จะลดปริมาณการทานยาลง ใครที่รู้จักยาเพรดนิโซโลนก็คงจะรู้ดีว่ายาตัวนี้เป็นยาอันตรายที่ถ้าทานเข้าไปมากๆแล้วก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียง กระทบกับอวัยวะทุกส่วนของร่างกายนะคะ พี่ปาก็ทานยาเพรดนิโซโลนในการควบคุมโรค SLE มาตั้งแต่อายุ 34 ปี จนกระทั่ง ปัจจุบันก็ อายุ 62 แล้วก็ประมาณ 28 ปี ในช่วง 28 ปีที่ได้ทานยาเพรดนิโซโลนมา พี่ปาก็เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่ออายุได้ 42 ปี ซึ่งตอนนั้นก็ชีวิตนอนอยู่ในห้อง ICU เปรียบเสมือนคนไร้ชีวิตไปแล้วนะคะ พอฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็ปรากฏว่า อวัยวะทุกส่วนของร่างกายพี่ปานี่อักเสบไปหมด ซึ่งต่อมาในแต่ละปีพี่ปาต้องเข้าไปใน admit ที่โรงพยาบาล เพื่อเจาะปอดเจาะตับเจาะไตที่เกิดอาการอักเสบขึ้น และต่อมาพี่ปาก็มีโรคแถมขึ้นมาหนึ่งโรคก็คือโรคเบาหวาน ซึ่งตอนที่เป็นใหม่ๆ พี่ปาไม่สามารถที่จะทานยาควบคุมโรคเบาหวานได้ เนื่องจากว่าน้ำตาลในกระแสเลือดสูงมาก ต้องฉีดยาทุกวัน ช่วงนั้นนะคะตอนที่ปลดเกษียณก็คุณหมอให้ทานยาเพรดนิโซโลนวันละ 12 เม็ดแล้วก็ยาเบาหวานก็ 4 เม็ดนะคะ จนพี่ปาเมื่อ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ พี่ปาได้มารู้จักอาหารเสริมเป็นอาหารเสริมชื่อว่า reserve ของบริษัทเจอเนสโกลบอลจำกัดนะคะ ซึ่งพี่ปาได้ไปฟังที่คุณหมอก็บรรยายมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารต่อต้านอนุมูลอิสระนี้ค่ะ จะช่วยลดการอักเสบส่วนต่างๆของร่างกายได้การ reserve ตัวนี้ควบคู่กับการทานยาที่คุณหมอให้มา ปรากฏว่าในช่วงระยะเวลา 1 ปี พี่ปาต้องไป follow up กับคุณหมออาการของโรคนี้ค่ะ ทุกๆ 3 เดือนนะคะ ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยค่ะก็ได้ลดยาเพรดนิโซโลนของพี่ปาลงมาเรื่อยๆ ในช่วง 1 ปีที่ follow up มาเนี่ยยาเพรดนิโซโลนจาก 12 เม็ดก็เหลือ 9 เม็ดจาก 9 เม็ดก็เหลือ 6 เม็ด และจาก 6 เม็ดก็เหลือ 3 เม็ดแล้วก็เหลือ 1 เม็ดวันเว้นวัน และการไปพบคุณหมอล่าสุดครั้งสุดท้ายนะคะ คุณหมอเห็นผลเลือดออกมาบอกพี่ปาว่าอุ้ยคุณหยุดทานยาได้แล้ว เพราะว่าผลเลือดคุณดีมากๆ พี่ปาดีใจสุดๆเลยในชีวิต ความดีใจที่สุดในครั้งนี้พี่ปาไม่สามารถที่จะบรรยายเป็นคำพูดได้ค่ะ เพราะว่ามัน มันที่สุดของชีวิตเหมือนพี่ปาได้เกิดชีวิตใหม่ขึ้นมาใหม่นะคะค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาหารเสริม reserve ตัวนี้ ที่ทำให้พี่ปาได้งดทานยาเพรดนิโซโลนแล้วค่ะ ขอบคุณจริงๆ พี่ปารู้ว่าพี่ปาไม่ต้องทานยาแล้วก็อยากจะบอกต่อ ถ้าใครเป็นโรค SLE หรือโรคเบาหวานอยู่นะคะ ใช้อาหารเสริมตัวนี้นะคะสามารถที่จะช่วยเราไม่ต้องทานยาควบคุมโรคต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ